สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Master ATM นะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม LonaRPG และเนื่องจากผมเป็นคนที่ขยันมากๆนะ มีงานอะไรก็ทำหมดทำให้ในตอนนี้เมืองโนเอลแทบจะไม่เหลืออะไรให้ผมได้ทำอีกต่อไป นอกจากคลินิกรักษาสูตินารีของหมอเอลิซี่ และเมื่อเราเข้าไปสู่คลินิกเราจะได้พบกับซากของปีศาจเนื้อมากมาย และการวิจัยงานของหมอที่สุดแสนจะน่าสะพรึงกลัว
อ้อไม่ไม่อ้ออ้อ อ้อ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะต้องใช้แรงเยอะขนาดนี้อ้ออ้ออ้อมาแล้วมาแล้วมันกำลังมา
ตัวของเราจะไม่รู้เลยว่าอะไรกำลังมา แต่เราจะรีบวิ่งเข้าไปช่วยหมอเอลิซี่ และเขาจะหันมากรีดร้องเสียงดังว่า
โอ้ไม่นะเจ้าปีศาจเนื้ออย่าดูดแบบนั้นนะ
และสารเคมีที่หมอเอลิซี่กำลังวิจัยอยู่ก็ได้พวยพุ่งเปรอะเปื้อนเต็มใบหน้าของเรา และคุณหมอก็จะเริ่มได้สติ หันมาทักทายเราเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เอ้าพี่สาวเองหรอกเหรอ
ตัวของเราจะเริ่มโวยวายว่างานวิจัยของหมอน่ะมันเลอะเต็มหน้าเราไปหมดเลยนะ ทำไมทำแบบนี้
ต้องขอโทษพี่สาวจริงๆพอดีฉันกำลังทดสอบความรู้สึกที่จะไปถึงได้ไวขึ้นกับสิ่งสิ่งนี้อยู่นะและดูเหมือนว่ามันจะใช้ได้ดีมากๆเลย ขอโทษจริงๆพี่สาว ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ
แม้การกระทำของคุณหมอจะดูน่าโมโหมากๆ แต่ตัวของเราก็จะอดสงสัยไม่ได้ว่าเขาวิจัยอะไรอยู่ ทำไมถึงต้องทำอะไรที่มันประหลาดแบบนี้
ก็ตอนนี้เน่ะเราผู้มีอำนาจในเมืองกังวลถึงปัญหาของพวกผู้ลี้ภัย
ตัวของเราจะถามหมอเอลิซี่ว่าแล้วน้ำที่อยู่บนหน้าเราเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับงานวิจัยเนี่ย
ก็ไอ้พวกที่ชอบล่วงละเมิดเพศหญิงพวกโจรพวกฆาตกรก็มาจากพวกผู้ลี้ภัยมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะพี่สาวเป็นปัญหาที่คาราคาซังมานานมากแล้วและผมจะต้องแก้มันให้ได้
ตัวของเราจะถามเขาแล้วสรุปแก้ยังไงเนี่ย
แก้ง่ายมากเลยพี่สาวตัดปิกาจูและลูกกระเป๋งมันออกมาไง
เป็นการตอบคำถามที่งงมาก และมันเกี่ยวอะไรกับสัตว์ประหลาดที่เขาเอามาเล่นเมื่อกี้ จนสารเคมีกระจัดกระจายเต็มหน้าเรา
จริงๆแล้วปีศาจพวกนี้ก็คือปีศาจเนื้อในรูปแบบของค้างคาวเพียงแค่เราตัดปีกมันออกแล้วก็ถอนฟันมันแล้วก็ใช้งานมันอย่างที่พี่เห็นนั่นแหละ เอาเข้าจริงๆความมันที่เกิดขึ้นมันก็ไม่สามารถระบุเป็นตัวเลขได้หรอกนะแต่ถ้าสิ่งนี้สามารถใช้ทดแทนให้กับเหล่าผู้ลี้ภัยที่ยังคงหื่นกระหายอยู่ได้แล้วก็คดีการล่วงละเมิดทางเพศก็คงจะลดน้อยลงไปมากๆเลยละและนั่นจะทำให้เมืองโนเอลของเราปลอดภัยแต่เรื่องนั้นช่างมันเถอะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าผมอยากได้ความช่วยเหลือจากพี่สาว พอดีผมมีธุระที่เกาะปลาโทบี้แต่ก็เป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเองและพี่สาวก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของผมยอมรับงานนี้ซะดีๆ
ตัวของเราจะบอกเขาไปว่าก่อนที่จะเริ่มคุยงานกันเดี๋ยวขอไปล้างสารเคมีบนหน้าก่อนแล้วกันนะหมอ ล้างหน้าล้างตาเสร็จกลับมาคุยกับหมออีกครั้งถึงเรื่องเกาะปลาโทบี้เขาจะบอกรายละเอียดกับเราดังนี้
ก็อย่างที่รู้ๆกันมนุษย์ป่าไม่ได้ต้อนรับพวกเราสักเท่าไหร่ผมก็เลยมองหาบอดี้การ์ดสักคนและพี่สาวก็ดูเหมือนจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่ผมหาได้
จากนั้นเกมจะขึ้นแจ้งเตือนเกี่ยวกับภารกิจคุ้มกันหมอเอลิซี่ระหว่างการสำรวจในเกาะโทบี้ซึ่งถ้าหากเรารับงานนี้หมอเอลิซี่จะบอกกับเราว่า
เย้ดีมากเลยพี่สาว ผมพร้อมแล้วล่ะไปกันเถอะ
จากนั้นผมและหมอเอลิซี่ก็เดินทางไปที่ท่าเรือเพื่อโดยสารเรือที่จะมุ่งหน้าไปเกาะโทบี้ และเมื่อเราติดต่อขอซื้อตั๋วเรือหมอเอลิซี่จะรีบออกตัวแทนเราว่าเขาจะจ่ายเงินทุกอย่างที่เกิดขึ้นสำหรับการเดินทางครั้งนี้เอง การเดินทางใช้เวลาถึงหนึ่งวัน จากเมืองโนเอลมุ่งหน้ามาสู่เกาะปลา
ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดฉันก็มาถึงเกาะปลาโทบี้สักที
ตัวของเราจะตั้งคำถามว่าทำไมเขาถึงดูมีความสุขจังอ่ะก็แค่มาเกาะปลาเหม็นๆเนี่ยนะไม่เห็นมีอะไรพิเศษเลย หมอเอลิซี่จะหันกลับมาตวาดเราด้วยความหงุดหงิดว่า
นี่พี่สาวอย่างโง่ได้ไหมเรื่องราวของเกาะมนุษย์ปลาจะหาศึกษาได้ก็แค่ในบันทึกเท่านั้นนะแต่ดูตอนนี้สิผมสามารถศึกษาพฤติกรรมทุกอย่างด้วยสายตาของผมได้รวมไปถึงการขยายเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ปลาที่น่าอัศจรรย์ใจ และเหล่าตัวอ่อนของพวกมนุษย์ปลาจะทำให้คอลเลกชันของผมสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นไปอีก
และในตอนนี้เราจะได้รู้ว่าหมอเอลิซี่ไม่ได้มาค้นคว้าแต่เขาอยากจะได้ตัวอ่อนของพวกมนุษย์ปลาด้วย
ในที่สุดพี่สาวก็เข้าใจผมแล้วสินะ เอาละไปดูตรงนั้นสิว่ามีอะไรบ้าง อ่าฮะนี่คือแม่มดทะเลในตำนานสินะโอ้ก็ดูสวยไม่เลวเลยล่ะ
ตัวของเราจะตั้งคำถามว่าเขาเข้าใจอะไรแบบนี้ด้วยเหรอแปลกจัง
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วพี่สาวแม่มดทะเลคือพระมารดาของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในมหาสมุทรเลยเนาะเป็นตำนานที่น่ายกย่องมากๆเลยล่ะ เออดูนั่นสิพี่สาวอะไรนะ
เราและหมอเอลิซี่จะเห็นป้ายประกาศเตือนถึงคนนอกว่าหากเข้ามาในเกาะนี้ก็อย่าสร้างปัญหาไม่งั้นเขาจะจับพวกเราไปเป็นอาหารของแม่มดทะเล และนอกจากนี้ก็ยังมีข่าวลือเกี่ยวกับแม่มดทะเลที่ดูเหมือนจะเป็นตัวปลอมอยู่ในเกาะแห่งนี้ด้วย
ดูเหมือนว่าเรื่องที่พวกเขาเกลียดมนุษย์จะไม่ใช่ข่าวลือซะแล้วแต่นั่นมันสำหรับคนธรรมดาฉันเป็นหมอที่ได้รับเกียรติเชิญมาที่นี่เพื่อรักษาเหล่ามนุษย์ปลาที่น่าสังเวชเหล่านี้ต่างหากเพราะฉันคือหมออิดิเซ่ที่สุดเจ๋งเจ้า
ตัวของเราจะประหลาดใจมากเพราะก่อนรับภารกิจเขาไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าเขาได้รับคำเชิญมาที่เกาะแห่งนี้
อ่าใช่แล้วพี่สาวฉันมีจดหมายรับเชิญจากมนุษย์ปลาผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งในเกาะโทบี้แห่งนี้พวกเขายินดีจะแบ่งปันเรื่องราวแสนมหัศจรรย์ของเหล่ามนุษย์ปลาให้กับฉันหมออิดิซี่คนนี้ไง เฮ้ยชะนั่นอะไรอ่ะไปดูกันเร็ว โอ้โหมันเหม็นคาวมากๆเลย
และตัวของเราจะบอกว่าปลาพวกนี้มันน่าขยะแขยงจริงๆนั่นแหละ
อย่าสะเออทำเป็นกระแดะได้ไหมพี่สาวปลาพวกนี้จะกลายเป็นแหล่งพลังงานให้กับประชากรในเมืองโนเอลอย่าได้แสดงท่าทีรังเกียจแบบนี้อีกนี่ไม่รู้จริงๆเหรอว่าตัวเองกินอะไรไประหว่างทางนะพี่สาวหากปราศจากความพยายามของมนุษย์ปลาประชากรเมืองโนเอลก็คงจะอดตายไม่นานแล้ว ช่างมันเถอะพี่สาวไปดูนั่นกันดีกว่านั่นคืออะไร อ๋อนี่คือทาสเพศหญิงที่ใช้สำหรับขยายเผ่าพันธุ์มนุษย์ปลาโดยเฉพาะ มันน่าแปลกใจไหมล่ะพี่สาวเรามนุษย์ปลาต่างเป็นลูกของแม่มดทะเลทุกคนแต่ทำไมกลับมองไม่เห็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ปลาเพศหญิงแม้แต่คนเดียวมองมุมไหนก็โคตรผิดปกติเลยทำไมเผ่าพันธุ์มนุษย์ปลาถึงจำเป็นจะต้องขยายพันธุ์กับสิ่งมีชีวิตเพศเมียเผ่าพันธุ์อื่น
ตัวของเราจะไม่เข้าใจว่ามันแปลกตรงไหน
พี่สาวจะต้องลืมไปแล้วแน่ๆเลยว่าพวกออกพวกก๊อบบินพวกปีศาจเนื้อต่างก็มีความโดดเด่นของสายพันธุ์ที่แตกต่างกันแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือ พวกเขาต่างต้องพึ่งพาสิ่งมีชีวิตเพศเมียสายพันธุ์อื่นแต่ตามบันทึกแล้วเหล่ามนุษย์ปลาก็เคยมีเพศหญิงนะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปไหนกันหมดนี่จึงเป็นสาเหตุที่ผมจำเป็นจะต้องค้นคว้าเรื่องนี้ เอาล่ะพี่สาวถึงเวลาที่จะต้องไปหาผู้เฒ่ามนุษย์ปลากันแล้วล่ะ
จากนั้นผมและหมอเอลิซี่ก็เดินทางไปที่วิหารของเหล่ามนุษย์ปลาที่ดูเหมือนว่าจะเป็นจุดนัดพบระหว่างหมอเอลิซี่และผู้เฒ่า หมอเอลิซี่จะยื่นเอกสารยืนยันการเข้าพบผู้เฒ่าให้กับเหล่ามนุษย์ปลาที่เป็นยามเฝ้าประตูและดูเหมือนว่าหมอเอลิซี่จะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากเผ่าพันธุ์มนุษย์ปลากลุ่มนี้ และเมื่อเราเข้ามาสู่ด้านในของวิหารเราจะได้พบกับพวกมนุษย์ปลากำลังประกอบพิธีกรรมอะไรบางอย่างอยู่มีมนุษย์ปลาร่างใหญ่เดินแทรกกลางระหว่างเราและหมอเอลิซี่ไปยืนบริเวณส่วนกลางของวิหารจากนั้นมนุษย์ปลาที่ดูจะมีความอาวุโสและมีอำนาจจะประกาศให้ทุกคนในสถานที่แห่งนี้ได้รับรู้ว่าบุคคลที่อยู่ตรงหน้าเขาต่อจากนี้จะกลายเป็นผู้รับใช้แม่มดแห่งท้องทะเล เหล่ามนุษย์ปลาทุกคนที่อยู่ในพิธีต่างกล่าวสรรเสริญแม่มดแห่งท้องทะเลร่วมกันอีกครั้งทันใดนั้นมนุษย์ปลาที่อยู่กลางน้ำจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ดูจะสูญเสียความรู้สึกนึกคิดไปส่วนคนที่เข้าร่วมพิธีก็ต่างกล่าวอำลาเขาอย่างอาลัยอาวรณ์ก่อนที่จะเกิดกลไกบางอย่างดูดมนุษย์ปลาคนนั้นลงไปในน้ำไม่ต่างอะไรจากชักโครก ในขณะที่ตัวของเราเริ่มจะไม่มั่นใจว่าพวกมนุษย์ปลาอาจจะสูญเสียสติและเข้ามาโจมตีหมอเอลิซี่ก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเอาไว้ว่า
แต่เดิมทีแล้วพวกเขาก็เป็นมนุษย์ปลาที่มีสติสัมปชัญญะปกติแบบพวกเรานั่นแหละเพียงแต่ว่าเมื่อพวกเขาแก่ตัวลงสติสัมปชัญญะจะค่อยๆลืมเลือนไปเรื่อยๆตามกาลเวลาและในที่สุดพวกเขาก็หวนคืนสู่มหาสมุทรที่เป็นดังบ้านเกิดของพวกเขาเพื่อรับใช้แม่มดแห่งท้องทะเลซึ่งเป็นวิวัฒนาการที่แตกต่างจากสายพันธุ์อื่นอย่างสิ้นเชิง
ในขณะที่ตัวของเราคิดว่าวิถีชีวิตของเหล่ามนุษย์ปลานั้นน่าสงสารแต่กลับกันหมอเอลิซี่กลับคิดว่านี่ถือเป็นวิถีชีวิตอันทรงเกียรติของเหล่ามนุษย์ปลาที่จะได้หวนคืนสู่ทะเลบ้านเกิดของพวกเขาไม่เห็นจะมีอะไรน่าสงสารแม้แต่นิดเดียว และเมื่อผมได้ลองพูดคุยกับมนุษย์ปลาที่ทรงภูมิฐานคนนี้เขาจะถามก่อนทันทีว่าทำไมคนนอกถึงเข้ามาที่นี่ได้และหมอเอลิซี่จะรีบเสนอตัวก่อนที่ความวุ่นวายนั้นจะเกิดขึ้น
สวัสดีท่านผู้เฒ่าขอบคุณสำหรับตัวอย่างในการวิจัย และก็ขอบคุณแม่มดแห่งท้องทะเล
ดูเหมือนว่าผู้นำทางศาสนาของเหล่ามนุษย์ปลาคือท่านผู้เฒ่าที่หมอเอลิซี่ได้นัดหมายเอาไว้และผมก็ไม่รู้ว่าเขาคุยกันท่าไหนถึงได้เข้าใจว่าหมอเอลิซี่ถูกนำพามาโดยแม่มดแห่งท้องทะเลแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามหมอเอลิซี่ก็ได้รับการปฏิบัติเป็นอย่างดีจากผู้เฒ่าคนนี้เขาจะถามหมอเอลิซี่ต่อว่าคุณหมอได้อะไรบ้างจากการวิจัย
จริงๆแล้วมันก็มีหลายเรื่องที่น่าสนใจท่านผู้เฒ่าแต่มาดูเรื่องนี้กันก่อนดีกว่าจากการสรุปข้อมูลและวิจัยดูเหมือนว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ปลาจะสูญเสียวิวัฒนาการในการขยายเผ่าพันธุ์แบบธรรมชาติไปมันแปลกมากๆผมไม่เคยเห็นสิ่งมีชีวิตประเภทไหนวิวัฒนาการไปในทิศทางนี้บางทีผมก็อดสงสัยไม่ได้นะท่านผู้เฒ่าหรือจริงๆแล้วนี่เป็นวิวัฒนาการที่พวกท่านตั้งใจจะทำมันขึ้นมาว่าแต่เคยมีบันทึกเกี่ยวกับมนุษย์ปลาเพศหญิงบ้างไหมท่านผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเหล่ามนุษย์ปลาเขาจะนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะบอกออกมาว่ามนุษย์ปลาทุกคนก่อกำเนิดจากมดลูกของแม่มดทะเลแน่นอนพวกเขาคือบุตรแห่งแม่มดแห่งท้องทะเลเท่านั้น หมอลิซี่จะนิ่งเงียบถึงข้อมูลที่ขัดแย้งกับผลการวิจัยของเขาและถามกลับไปว่า
นั่นหมายความว่าพวกท่านมีแม่มดแห่งท้องทะเลเปรียบดังนางพญาสินะ แล้วแบบนี้ใครจะเป็นพ่อพันธุ์ล่ะนี่ในทางทฤษฎีก็คงจะเป็นแบบนั้นแต่ในทางปฏิบัติเผ่าพันธุ์มนุษย์ป่าดูเหมือนว่าจะยังคงขยายเผ่าพันธุ์ได้โดยอาศัยสิ่งมีชีวิตเพศเมียจากเผ่าพันธุ์อื่นดูน่าสับสนไปหมดแต่นี่ก็คือวิวัฒนาการที่เกิดขึ้นจริงสินะอืม
ตัวของเราจะตามสถานการณ์ไม่ทันและถามออกไปอย่างซื่อๆว่าเขาพูดคุยเรื่องอะไรกันแน่ผู้เฒ่าของพวกมนุษย์ปลาจะสั่งให้เราหุบปากเรื่องนี้ทาสไม่เกี่ยวข้องในขณะที่เราปกป้องตัวเองด้วยการบอกว่าเราไม่ใช่ทาสแต่หมอเอลิซี่กลับด่าเราเช่นกันว่า
หุบปากไปเลยพี่สาว
ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหมอเอลิซี่ถึงไม่เข้าข้างเรานะมาด้วยกันแท้ๆหลังจากที่ทุกคนได้ถมถุยใส่เราผู้เฒ่าของเหล่ามนุษย์ปลาจะกล่าวถามเอลิซี่อีกครั้งว่าเขาพบแนวทางจริงๆแล้วใช่ไหมและมันเป็นยังไงกันแน่
ผมจะขอชี้แจงตามข้อเท็จจริงพวกปีศาจเนื้อก๊อบลินออกมีความแตกต่างจากเผ่ามนุษย์ป่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่สิ่งที่เหมือนกันอย่างชัดเจนก็คือไม่สามารถขยายเผ่าพันธุ์ได้ด้วยเผ่าพันธุ์ตัวเองแต่ต้องอาศัยสิ่งมีชีวิตเพศเมียจากสายพันธุ์อื่นเพื่อขยายเผ่าพันธุ์ตัวเองออกไปแต่จากข้อมูลที่ผมศึกษามาเผ่าพันธุ์มนุษย์ปลาเคยสามารถขยายพันธุ์ได้โดยไม่ต้องอาศัยเผ่าพันธุ์เพศเมียจากสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์อื่นและข้อมูลจากการทดลองพบว่าการใช้สารคัดหลั่งจากปีศาจเนื้อทำการฉีดเข้าไปในรังไข่ของสิ่งมีชีวิตเพศเมียสายพันธุ์อื่นจะส่งผลกระตุ้นให้เกิดการตั้งครรภ์ได้และผมก็เชื่อว่าหากเราวิจัยต่อไปในไม่ช้าเผ่าพันธุ์มนุษย์ปลาจะสามารถขยายเผ่าพันธุ์ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาแม่พันธุ์จากสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์อื่น
และข้อมูลนี้ก็ทำให้ผู้เฒ่าเหล่ามนุษย์ปลาอึ้งและนิ่งเงียบก่อนที่พวกเขาจะเอ่ยถามออกมาอย่างมีความหวังว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ปลาสามารถมีเพศหญิงได้แล้วจริงๆใช่ไหม
ถ้าพูดง่ายๆก็ใช่นั่นแหละท่านผู้เฒ่า
และในขณะนั้นเองที่ผู้เฒ่ามนุษย์ปลาเริ่มจะมีความหวังมอริซี่ก็ทวงถามถึงรางวัลที่เขาจะได้
หากไม่ว่าอะไรผมจะขอรับรางวัลเลยได้ไหมที่เราตกลงกันเอาไว้น่ะ
เมื่อผู้เฒ่ามนุษย์ปลาได้ยินดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าโอเคเขาจะรีบเอารางวัลมาให้เดี๋ยวนี้ละก่อนที่จะส่งสัญญาณให้ทหารมนุษย์ปลาคนหนึ่งโจมตีหมอเอลิซี่จากด้านหลังและจับกุมตัวเข้าไปในที่สุดและนั่นก็รวมไปถึงการจับกุมตัวของเราที่เป็นบริการของหมอเอลิซี่ด้วยเช่นกันผู้เฒ่ามนุษย์ปลาจะออกคำสั่งให้จับหมอเอลิซี่ไปขังไว้เพื่อรีดข้อมูลส่วนตัวของเรานั้นเอาไปกดลงชักโครก ตัวของเราจะถูกจับและนำมาวางไว้ที่แท่นกลางพิธีแม้ว่าตัวของเราจะปฏิเสธว่าเราไม่รู้อะไรเลยแต่เขาก็ยังยืนยันว่าตัวของเรารู้เยอะเกินไปก่อนที่เขาจะกดปุ่มชักโครกกลางวิหารและตัวของเราก็ถูกดูดลงไปในสถานที่บางแห่งที่ลึกลงไปใต้ท้องทะเล เราจะได้สติอีกครั้งในถ้ำที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ที่ไหนกันแน่รู้แค่เพียงว่ามีผู้หญิงมากมายที่ตกเป็นผู้เคราะห์ร้ายไม่ต่างจากเรารวมไปถึงตัวอ่อนของพวกอสูรกายที่ดูเหมือนจะเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ปลาที่สูญเสียสติไป เอาเข้าจริงๆสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ตอนนี้น่าจะหนักกว่าของหมอเอลิซี่แน่นอนแต่ก็อดไม่ได้ที่จะเป็นห่วงเขาเพราะถึงยังไงหมอเอลิซี่ก็เป็นคนที่ว่าจ้างเราให้มาคุ้มกันเขาสำหรับการสำรวจเกาะนี้นะ อย่างที่เห็นกันว่าแท่นพิธีกรรมที่เราได้ถูกสูบลงมามีไว้สำหรับถีบส่งเหล่ามนุษย์ปลาที่กำลังสูญเสียสติให้ลงมาใช้ชีวิตที่เหลือต่ออย่างป่าเถื่อนในถ้ำแห่งนี้การสำรวจถ้ำเพื่อหาทางออกจึงเป็นไปด้วยความระมัดระวัง และในระหว่างที่ผมกำลังแก้ปริศนาและหาทางออกดูเหมือนว่าสิ่งมีชีวิตในถ้ำนี้จะเริ่มสัมผัสได้ถึงการมีตัวตนอยู่ของผมผมจึงจำเป็นที่จะต้องละทิ้งความระมัดระวังที่จะสำรวจอย่างรอบคอบและรีบหาทางออกจากที่นี่ก่อนที่บางสิ่งบางอย่างจะเจอตัวผมก่อนส่วนเบาะแสที่จะสามารถพาผมออกไปจากที่นี่ได้มีเพียงแค่ห้องว่างเปล่ากับแผ่นหินแปลกประหลาดที่เราสามารถสลับสับเปลี่ยนเป็นรูปต่างๆได้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องอ้างอิงจากอะไร จนกระทั่งผมสำรวจมาเรื่อยๆได้พบกับสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดเพศหญิงที่ดูเหมือนว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ปลากำลังนอนหมดเรี่ยวแรง และถ้าหากเราคุยกับเธอเธอจะบอกแค่ว่าเธอหิวเธอหิวมากๆหาอะไรให้เธอกินหน่อยตัวของเราจะสับสนในคำขอร้องของเธอ มีปลาอยู่มากมายในถ้ำแห่งนี้แต่ทำไมเธอถึงไม่จับปลามากินแม้แต่ตัวเดียวล่ะ เธอจะพยายามเปล่งน้ำเสียงอย่างอิดโรยและบอกกับเราแค่เพียงว่าไปเอาผู้ชายมาให้เธอผู้ชายเท่านั้น หากดูผิวเผินเธอเหมือนกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ปลาแต่จากข้อมูลที่เรามีเผ่าพันธุ์มนุษย์ปลาไม่มีเพศเมียแม้แต่คนเดียวมีความเป็นไปได้สูงเลยละที่เธอคนนี้คือแม่มดแห่งท้องทะเล ซึ่งถ้าหากเราพยายามยื่นปลาให้เธอกินเธอจะอธิบายต่อกับเราว่าเธอไม่ได้ต้องการกินอาหารแบบปกติสิ่งเดียวที่จะช่วยเธอจากสถานการณ์ย่ำแย่นี้ได้ มีเพียงสารคัดหลั่งจากผู้ชายเท่านั้นแม้คำขอของเธอจะดูแปลกประหลาดและเหมือนเป็นแค่ความกำหนัดเฉยๆแต่ว่าคำขอร้องอ้อนวอนของเธอดูจะเป็นเรื่องที่จริงจังเกินกว่าที่จะเอามาพูดเล่นด้วยซ้ำ ถึงแม้จะไม่ได้เบาะแสอะไรเลยจากการหลบหนีไปจากสถานที่แห่งนี้แต่ที่แน่ๆก็คือเธอเป็นแม่มดแห่งท้องทะเลตัวจริงเสียงจริงแน่นอนและตลอดการสำรวจถ้ำที่มืดมิดเพื่อหาทางออกไปจากที่นี่ผมก็ถูกซุ่มโจมตีโดยเหล่ามนุษย์ปลาที่สูญเสียสติไปแม้พวกเขาจะไม่ได้เก่งและน่ากลัวอย่างที่เราคิดแต่ถ้าประมาทพวกเขาก็สร้างความเสียหายให้กับเราได้พอสมควรเลยละ ผมเดินสำรวจถ้ำไปมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ได้พบกับเบาะแสสัญลักษณ์แปลกประหลาดที่อยู่บนต้นเสาสี่ต้นรอบๆแม่มดแห่งท้องทะเลเป็นสัญลักษณ์แบบเดียวกับที่ผมได้พบเจอในห้องที่ถูกซ่อนเอาไว้ในถ้ำปิดตายแห่งนี้ และทันทีที่ผมปรับสัญลักษณ์ต่างๆที่อยู่ตามห้องให้ตรงกับต้นเสาเส้นทางหลบหนีออกไปจากถ้ำปิดตายได้ถูกเปิดออกเกิดเป็นวังวนน้ำขนาดเล็กที่ถึงแม้จะดูอันตรายมากๆแต่ก็คงเป็นเส้นทางเดียวสำหรับการหนีออกไปจากที่นี่ และเมื่อเราหลบหนีได้สำเร็จเราจะได้รับรู้ว่าถ้ำที่เราติดเมื่อกี้อยู่ไม่ไกลจากวิหารที่เราถูกหักหลังสักเท่าไหร่ และสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอพักการผจญภัยไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากมีความผิดพลาดหรือมีการนำเสนอเนื้อหาที่รุนแรงเกินขอบเขตการรับได้ก็ขออภัยณที่นี้เลยแล้วกันนะก่อนจะไปก็ขอขอบคุณสมาชิก member ทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนให้ผมสามารถผลิตคอนเทนต์อย่างที่ผมอยากจะทำได้ขอบคุณจริงๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจง่ายๆโดยการคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งล่ะคุณจะได้ไม่พลาดการไลฟ์สตรีมมิ่งรวมไปถึงการอัพคลิปใหม่ในทุกๆครั้งของผมนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับสำหรับตอนนี้ผมขอไปก่อนนะ